302
หมายถึงคุยกับแชทอะครับ ก็เราเอามาจากแชทถูกไหม
ใช่ครับผม
ครับ แล้วเรามาคุยกับคนในเมืองถูกปะไอเรื่องที่ ATR ใช้พรอะ
อ๋อถูกครับผมอันนี้ผมขอโทษครับผมเผลอจริงๆเผลอตัว
นะครับถ้าเอาว่าอันเนี้ยเอาข้างนอกมาข้างในนะครับ
ครับ
วันนี้ก็พูดก่อนเลยว่าผมไม่แจ้งใบอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน คือเราไม่อยากจะแจ้งใบใครอยู่แล้วครับเพราะว่า มัน พอแจ้งใบแล้วมันคือเป็นเรื่องข้างนอกไปแล้วซึ่งเราไม่อยากทำอย่างนั้นไงผมก็พูดกันตรงๆนะ
ครับ
แต่ว่าพอคุณเหยาเอาพูดแบบนี้มันก็เป็นเรื่องข้างในอะถูกไหมผมก็ ผู้จัดการอะไรไกลครับผู้จัดการไอ้เหี้ยไกล ไอ้สัตว์เหี้ยจริง อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีอาเฉินครับ
เฮ้ย
ดูไว้ครับ
มาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยเว้ย
ไม่เมื่อวานนี้นี่ไงแตก
สวัสดีครับ
ที่นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ย
คุณอิน แม่มาหาถึงที่เลย
อ๋อเปล่าเข้ามาหวัดดีเฉยครับเมื่อกี้เห็นแล้วครับตอนแรกจะไม่เข้ามาก็ได้นะแต่
อ๋อไม่
มีกันนิดหน่อย
มีพูดแบบกันไว้ก่อนด้วยมีพูดแบบกันไว้ก่อนนะจริงๆจะไม่เข้ามาก็ได้นะ
ไม่หรอกคือถ้าไม่เข้ามาก็น่าจะไม่ผ่านนะเพราะเห็นชักแม็กกันอยู่หลายคนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอิน
สวัสดีครับ
คุณอิน คุณอินคุณอิน เฮียไปฟังกันรีบมั้ง
ฮัลโหลอยู่ไหน
ว่าไอ้เพื่อนอยู่เลเวลเก่าเลเวลเก่ากูยืนใส่กระสุนปืนอยู่
มึงมาแลนเขียวดิ
แลนเขียวตอนนี้เลยเหรอ
มีประเด็นแล้ว
มีเรื่องเหรอเดี๋ยวกูรีบไปเลยแค่นี้
เดี๋ยวเอาไปสวนไปใส่นู่น
แลนเขียวไป
เตรียมกอดเตรียมเพชร
64ครับ
เก็บกระสุนไปด้วยนะโทนี่อย่าพกไปเยอะเผื่อมีปัญหา
2 วันนะ
โอเค
วันเมื่อวานกับวันนี้
มึงรอให้คุณก่อนไหมเนี่ย
หนูไม่ขี้เกียจแล้วนะ
ไม่เอาให้พี่คุณมาผมก็ได้มั้งกล่องเดี๋ยวเข้ามาเท
แล้วกล่องไว้ที่เข็มก่อน200อ่ะติดไว้ที่เข็มก่อนเลย อบอุ่นร่างกายกันหน่อยไหมล่ะ
ไม่ติดเนี่ย เอาอยู่ไหนอ่ะ
พี่จอนเปลี่ยน
ว่าไงเพื่อน
แต่งตัวแต่เมื่อวานมันมีคนที่7 วันอยู่นะพี่
อ๋อพี่ส่งแจ้งในเบอร์โทรศัพท์ไปหมดแล้วครับ
ไอ้บางให้มาอะไรเขียวบอกให้กูมาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีนะตั้นสวัสดีครับนะตั้น
สวัสดีครับพี่
บางเหยามาเนี่ยครับ
เอ้ยบัง
ไม่รู้ว่าเขาติดต่อบังไหมยังอ่ะเขาบอกเขาจะติดต่อบังอ่ะ
พี่บังสวัสดีครับพี่เชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับปี
สวัสดีครับ
มึงจำเรื่องที่เราคุยบนเขาได้ปะ
เออ
กับไอ้ตู้อ่ะ
เออทำไมวะ
เดี๋ยวครับ
คือเขารู้อ่ะ ว่าไอ้เดียใช้พอร์ตอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้
ไอ้เขาอ่ะ
เอาจากข้างนอกมาเลยอ่ะเฮีย
แล้วไงต่อ
ลองถามเขาไหมพี่ลองเรียกมาถามไหม
อีมันมาแล้วนะถามหามึงอยู่อะบัง
พี่เรียกมาถามเลย
ลูกไม่ใช่เหรอไอ้เฮียบัง
ใช่แล้วกูออกมานานแล้ว
บอกแล้วไอ้เฮีย
กูออกไปนานแล้วนานก่อนหน้านี้อีก
มีคนข้างในไปบอกเขาหรือเปล่า
คิดจะมีลูกไม่ดูหัวนอนปลายเท้าเลยไอ้โง่
มีกูออกไปก่อนเลยควาย
ผมเพศมึงจริงๆกูเตือนตลอดไม่เคยฟังกูหรอกที่กูพูดอ่ะ
ใครเห็นก็ว่าตายอ่ะจังหวะนั้น
มัวแต่อยากจะได้ทาสมาเป็นลูกในนามลูก เตือนไม่เคยฟัง
ทาสในเรือนเบี้ย
พูดตลอดไม่เคยฟังกูสักคำดื้อไง
เมื่อเราไปเปลี่ยนสีดำกันด้วยนะ
สีดำเหรอพี่
สีดำ
โอเค
ได้ครับพี่
แล้วมันเด่นไหม
ไอแวนเรื่องนั้นเป็นไงวะได้ครบปะ
เรื่องนั้นต้องรอพรครับพี่ต้องรอพรเพราะว่าจุดส่งให้พรหมดเลย
สวัสดีครับ
นี่ไงมาแล้วเหรอ
ครับสวัสดีครับใช่ครับ
เอาว่าไงอ่ะ
อันนี้ผมยังไม่รู้เรื่องเห็นน้องบอกว่าเห็น ฟังมีเรื่องจะคุยกับผมเรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับข้างนอกถูกไหมครับ
เรื่องอะไรที่ใช้พอรู้ได้ไงอ่ะ
อ๋อโอเคครับอธิบายให้ฟังคือเมื่อวาน ผมยืนคุยกันตรงนู้น คือยืนคุยเพลินๆนะครับแต่ว่าผมโปโปไปด้วยไง ยืนคุยเกี่ยวกับผมกับคาเมลอนเลยครับ แล้วอยู่ดีๆก็ ผมก็ พูดง่ายว่าผมอ่านช่องแชทแหละ เขาส่งคลิปมาผมเลยเปิดไปดูแล้วมันเผลอพูดไปอันนี้ผม เข้าใจว่ามันผิดกฎเซิร์ฟเวอร์ต้องขอโทษทีครับผมอันนี้ เผลอจริงๆครับ
ไม่แต่ก็รู้อยู่แล้วผมไม่แจ้งใบอยู่แล้วครับผมเคยบอกไปแล้ว
อันนี้ผมขอโทษจริงๆครับเพราะว่า มันเผลอจริงๆครับมันเผลอจริงๆ แล้วผมก็คิดว่าแบบผมไม่ได้บอกใครเลยครับแค่เป็นแบบสองคนที่ยืนตรงนั้นในเมืองใช่ครับ
แต่คนในเมืองก็รู้เพิ่มขึ้นป่ะครับอันนี้เราไม่ได้คุยกับบนหัวป่ะ เราไม่ได้คุยกับบนหัวถูกป่ะอันนี้เราเอามาคุยในเมืองอะ
ไปถึงยังไงนะครับคุยบนหัว
302
หมายถึงคุยกับแชทอะครับก็เราเอามาจากแชทถูกไหม
ใช่ครับผม
ครับแล้วเรามาคุยกับคนในเมืองถูกป่ะไอ้เรื่องที่ ATR ใช้พร
อ๋อถูกครับผมอันนี้ผมขอโทษครับผมเผลอจริงๆเผลอตัว
นะครับถ้าเอาว่าอันนี้เอาข้างนอกมาข้างในนะครับ
ครับ เข้าใจครับอันนี้ยอมรับครับไม่แก้ตัวใดทั้งสิ้นครับยอมรับผิดครับ
โทษนะคะป้าให้มาถามว่ามีอะไรจะคุยอีกไหมคะ
ไปรอนี่ก่อนครับนะ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับอันนี้ขอโทษมากๆเลยครับ
วันนี้ก็พูดก่อนเลยว่าผมไม่แจ้งใบอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน คือเราไม่อยากจะแจ้งใบใครอยู่แล้วครับเพราะว่า มัน พอแจ้งใบแล้วมันคือเป็นเรื่องข้างนอกไปแล้วซึ่งเราไม่อยากทำอย่างนั้นไงผมก็พูดกันตรงๆนะ
ครับ
แต่ว่าพอคุณเหยาเอาพูดแบบนี้มันก็เป็นเรื่องข้างในอะถูกไหมผมก็
เข้าใจครับว่ามันเสียหายแต่ว่ามันเผลอปากด้วยจริงๆครับอันนี้ผมก็รู้ตัวว่าผิด จริงๆครับ
จะแล้วรับผิดชอบให้ผมยังไงครับ
ผมไม่ทราบเลยครับอาจารย์ มันไม่มีอะไรแก้ได้อยู่แล้วมันออกไปแล้ว ไม่รู้แล้วแต่อาจารย์เลยครับแล้วแต่บางอาจารย์เลย
ตอนนี้การกินกับคาเมลอนเป็นไงบ้างครับจบเยอะจบเรื่องกันยัง
ยังเลยครับยังคือต้องให้ใส่สุดให้หมดเลย
เข็มวิปเปอร์วะ เออรู้สึกมันไกลขึ้นนะหน้าเขาหน้าปรับ ได้ยิน
ผมได้ยินนะพี่
ผมไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะผมพูดตรงๆเลย
ครับ ผมก็ไม่เคยเป็นแบบนี้แบบเป็นเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนไงแบบในถึงตัวผมนะแต่ว่าแบบมันหลุดไปแล้วจริงๆนะมันแก้ตัวอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มันก็คือผิดจริงๆครับ
อันนี้ผมเห็นว่าการกีนังเป็นปัญหาอยู่นะ การกีนังเคลียร์ปัญหาการกีนังให้จบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันต่อ ผมว่าแบบนี้ดีกว่า
ถ้าแบบไม่ถึงแก๊งพอจะเป็นไปได้ไหมครับ เพราะว่ามัน
ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ ข้างหลังเสื้อคุณตัวอะไรอ่ะ
กากีนังครับ
เออ ขึ้นแก๊งมาใหม่อ่ะ
คือเป็นงี้ดีกว่าครับ คือถ้าเกิดจะใช้คำว่าไม่ถึงแก๊งอ่ะ ไม่ถึงแก๊งอ่ะได้ ผมได้นะ แต่ ตอนแรกผมจำได้ว่าคุณเหยาอยู่ MC แล้วทำไมคุณเหยาถึงกลับมากากินังล่ะครับ
กลับมาช่วยน้องตีคาเมรอนครับ ให้มัน36เท่ากับ36
แล้วงี้คุณเหยาคิดว่าเวลาคุณเหยาสร้างปัญหาแล้วน้องๆเขาไม่อยากช่วยคุณเหยาบ้างเหรอครับ ในเมื่อปัญหาที่คุณเจอมาก็คุณเหยาเขาไม่ได้เป็นคนสร้างนี่ครับ
เข้าใจครับ แต่แบบหมายถึงว่ามัน
ไอ้เหี้ยเขาเอามาร้องว่าเรื่องข้างนอกข้างใน
คือผมมองว่าเรื่องนี้ผมน่าจะแบบ ผิดคนเดียวจริงๆอ่ะมันแบบมันไม่ใช่ไปแบบ ไปปล้นดูไว้หรือว่าไปอะไรนะในความคิดผมนะ ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้มากขนาด
ครับ เข้าใจครับคุณเหยา
หรอกเข้าใจไหมครับ แต่ผมคิดว่าแบบ มันไม่ถึงแก๊งได้หรือเปล่าครับ อันนี้ คือเป็นผมก็ได้ผมโดน ผมไม่รู้ว่ากฎเซิร์ฟคืออะไรแต่ผมเคยเห็นแบบคนโดนใบแดงผมยอมโดนให้ก็ได้ครับ อันนี้พูดตรงๆเลย
ผมบอกคุณเหยาไปแล้วครับว่ามันผมไม่แจ้งใบแน่นอนครับยังไงผมก็ไม่แจ้งใบอ่ะผม confirm ไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าผมไม่อยากมานั่งแจ้งใบใครอ่ะ แล้วผมว่าพอแจ้งใบแล้วมันก็ไม่สนุกไปแล้วอ่ะเข้าใจที่ผมจะบอกไหมครับมันไม่ควร
เข้าใจครับ แต่แบบอย่างที่ผมบอกในมุมมองผมถ้าแบบ เอาในมุมมองผมจริงๆอะคือแบบมันก็ผมว่าผิดจริงๆแหละแต่ว่ามัน เขาเรียกว่ายังไงดีอะผมคิดคำพูดไม่ถูกแบบ จะไม่ถึงแก๊งก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแบบในมุมนี้ คือผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วคือไอ้ปัญหาล่าสุดที่ผมออกแก๊งไปก็คือแบบผมทำเรื่องไอ้น้องอันนี้คือไปปล้นบีซีอันนั้นคือเรื่องนั้นแต่เรื่องนี้ผมแบบ ผมมองว่ามันไม่ถึงแก๊งได้หรือเปล่ามันแบบค่อนข้างคนละเคสกันอะ
ใครมีข้าวปะ
ต่อเรื่องอะไรครับพี่
134
แล้วปัญหาคือคุณเหยาคุยกับใครมาฮะเรื่องนี้เอาไปเล่าให้ใครฟังบ้าง
ผมมั่นใจแบบ100%เลยชัวร์ๆก็คือ สองคนตรงนั้นครับที่คุยกันก็คือน้องในแก๊งสองคนไอ้ลูกแปงกับไอ้ มายังผมก็ถามมาแล้วว่ามันได้คุยต่อไหมมันก็ไม่ได้คุยต่อครับ
โอ้ยผมไม่เข้าใจคุณเหยาเลยคุณเหยาคิดอะไรอยู่
ผมก็นั่นแหละครับมัน ผมก็พลาดไปแล้วมันผิดไปแล้วอ่ะมันแบบเผลอไปจริงๆครับคือมันคุยอะไรเพลินๆอะไรเงี้ยแล้วดันแบบ ไม่อยากคุย OC
ก็โอเคครับ
อ่ะ
ไม่เป็นไรเอาเรื่องข้างในครับเอาเรื่องข้างในไม่ต้องไปพูดถึงข้างนอกหรอก
ครับประมาณนั้นใช่ผมก็นั่นแหละ
แต่ท้ายแล้วผมว่ายังไงก็ต้องรับผิดชอบครับคุณเหยา
ดูแลเขียวครับ
ส่วนถ้าคุณเหยาจะบอกว่าคุณเหยาจะออกหน้ารับผิดชอบคนเดียวผมว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้ อันนี้ผมก็ตรงๆเหมือนกัน
เคสนี้มันจะออกยังไงได้บ้างครับ ทางออก
คุณเหยาคิดว่าคุณเหยารับผิดชอบได้ยังไงครับอย่างที่ผมถามอะ กับเรื่องที่มัน หลุดออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนาดคุณเหยายาวไปพูดได้เลยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าน้องสองคนนั้นไม่ได้เอาไปพูดต่อ ผมพูดถูกต้องไหมครับ
มันก็จริงครับพูดถูกต้องครับ
อย่าไปตีเลยเพื่อนเชื่อกูดิ
ไม่กูไม่ได้คิดจะตีอะไรเขาอยู่แล้วกูถามเขานี่ไงว่าคุณเหยาคิดว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงแค่นั้นเอง ก็เอาในมุมของคุณเหยาว่าคุณเหยาคิดว่าคุณเหยาจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงแค่นั้นเอง ผมก็อยากรู้ว่าคุณเหยาคิดเห็นยังไง
ถ้าปกติแล้วมันต้องไอ้โทษแบบนี้มันต้องโดนยังไงครับถ้าถาม กันตรงๆเลยครับ
คือตัดเรื่องใบทิ้งไปเลยครับผมไม่คิดจะแจ้งใบ
อืมคิดไม่ออกจริงๆครับอาเฉิน
ผมเอาแบบเบาๆเลยแล้วกันผมตัดสินใจให้อ่ะ คุณอยากเอาไปหาเหรียญแพทไว้ให้ผม100 เหรียญ แล้วคุณอยากก็อย่าทำอีก แบบนี้โอเคไหม
ร้อยเหรียญแล้วครับ
เหรียญแพท100 เหรียญแค่นี้พอไหมครับ
คือมันอาจจะต้องใช้เวลานานมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มัน ผมไม่ค่อยได้เข้าเลยครับถ้าแบบไม่ได้ตอนกลางคืนจริง เพราะว่าติดก็ติดตีกับคาเมลอนด้วย เข้ามาคือมา
แต่ผมไม่รอนานแต่ผมไม่รอนานครับผมบอกก่อนเลย ผมต้องได้เหรียญแพทก่อนวันที่12
หรอครับพี่ดูไว้
งั้นอุ้มผมหายไปเลยก็ได้ครับ2 ใบได้ไหมครับอันนี้
เอาไม่เอาครับ
บูเป็นแดง
เอาไม่เอาครับผมไม่เอา
คุยธุระอยู่ครับมีอะไร
ไม่เอาครับไม่เอา
ถ้า100 เหรียญผมว่าไม่ทันครับ12อันนี้พูดกันตามตรงนะครับไม่อ้อมค้อมจริงๆครับมันไม่ทันจริงๆผมเข้ามาก็ไม่ทันแล้ว
วันนี้ผมเอาอะไรคุณเหยาก็ไม่ไหวผมก็ไม่รู้ว่าผมจะควรจะเสนอยังไง
คือถ้าให้เวลามากกว่านี้ก็อาจจะพอไหวครับ แต่ว่าถ้าถึงวันที่12ผมไม่ไหวจริงเพราะว่าผมเข้ามาก็มีเวลาแค่นี้ครับที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ครับ
คุณยังไม่ลองพยายามเลยคุณบอกไม่ไหวละ
ผมบิลลี่ผมไม่รู้ว่าจะหาเวลาที่ไหนเข้ามาก็คือมันก็ต้องพร้อมตีถูกไหม
ไม่แต่เวลาไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องของพวกผมนะจริง
ใช่อันนี้มันผมผิดจริงๆแต่ว่าหมายถึงแบบที่เสนอมามันในระยะเวลาแค่นั้นผมไม่ไหวจริงๆครับอันนี้พูดตามตรงเลย
คือเขา
ในแก๊งไม่มีเลยครับพี่ในแก๊ง
เอาไปทำบูหมดแล้วอะดิแบบมันใส่ all in กับคาเมลอนเขานึกว่าเอาไหม คือเกลี้ยงหมดแล้วครับ
ถามแก๊งก่อนไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมถามให้ก็ได้ครับแต่แบบ ไม่ชัวร์ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดที่คุยกันก็คือแบบเอาไปทำบูแดงกันหมดเลย
ลองถามลองอะไรก่อนไหมครับเพราะตอนนี้เสนออะไรไปก็ปฏิเสธทุกอย่างมันทำมันก็เหมือนไม่ได้อะไรหรือเปล่า
เอาเหรียญแพทมันใหญ่ไปเอาผมลดให้อีกเอาผมลดให้สุดๆเลยเอาลองดูว่ามันจะสุดท้ายแล้วมันจะยังไงเอาเหรียญเงิน5,000 เหรียญ
เหรียญเงิน5,000 เหรียญนะครับ
อ่ะผมเอาแค่นี้พอเหรียญเงิน5,000 เหรียญ
โหยากกว่าเหรียญแพทเหรียญแพทมันเหรียญเท่าไหร่ครับตอนนี้ผมอยากทราบ
เหรียญละ25,000ครับ
มึงเอาตามกฎเลยเพื่อนพูดเลย ไปตามกฎดีกว่า
เอาถ้างั้นมึงก็แจ้งใบเลยบางถ้างั้นอ่ะกูไม่อยากยุ่งถ้างั้นมึงจะแจ้งใบมึงก็แจ้งใบไปเลยกูไม่ยุ่งแค่นั้นอ่ะมึงก็เคลียร์เองเลย
ไม่อยากไปเทียบปีขี้ปากเชื่อกูดิ
อันนี้
มึงจัดการเลย
ไปถามนายกเองเลยครับทำเองรับผิดชอบเองเลยครับ
แจ้งตัวเองเลยครับ
ไม่เปลี่ยนชุดก่อนตรงนี้
เนี่ย ไป ทำไมพวกพี่คุยกันพวกพี่ไม่ดูกล้องวงจรปิดดีๆวะผมบอกพี่ได้ไหม
เออ
ฮะ พี่คุยกันที่ไหน
บนเขา
เดินไปใช่ไหม
ขับรถ
น่ะเหมือนเดิม
และยอดเขาด้วยปัญหา
ในรถไงพี่ก็รู้
มีเครื่องดักฟังเหรอ
เออ
เอ้ยนี่กางเกงกันนะ21ใช่ปะ
21
ไป เดี๋ยวว่าไปเปลี่ยนทรงผมด้วย
เฮ้ย
ตัดผมหน่อย
ช่า งั้นเลยเหรอ
เออ เดี๋ยวเปลี่ยนสีรถด้วย ปวดหัวจริงเลย ทำไมเนาะ แล้วสรุปเรื่องนั้นให้บางจัดการแล้วกันผมไม่อยากยุ่งถ้าแจ้งไปผมไม่อยากยุ่งผมไม่อยากแจ้งใบใครให้ไปจัดการเองเลย เรื่องมันเข้าประเทศไปแล้วอ่ะผมไม่อยากไป ปวดจิตเลย เฮียเนี่ยไวแอฟโฟแม่งเลย ไป ตรงนี้บอกว่าจะไม่เข้าตู้
หล่อไปเปล่าหล่อไปเปล่า
แต่ผมต้อนรับหน่อยไง
โอ้ก็จะเข้าตู้วันนู้นนี่เริ่มตั้งแต่วันนู้นใช่ปะ
พาไปอู่ช่างก่อนนะ
เริ่ม12เลยใช่ปะ
อะไรนะ
เริ่มวันไหนนะ
เริ่ม12แต่ยังไม่ได้คุยกับดำเลยพี่เราจะไปคุยกับดำเนี่ยรอเราเปลี่ยนสีรถทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวจะไปคุยกับดำกัน ยังไม่รู้ว่าดำมันจะโอเคหรือเปล่าหรือมันจะว่าไงเลย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.